สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาดู การเจริญเติบโตของเห็ดนะครับ อันนี้คือเป็นการปลูกเห็ดในตึกครับอ่ะถอยๆมา ตัวนี้เป็นตึกชั้นล่างนะครับ ถ้าเรียกให้ดีๆหน่อย ก็คอนโดฟาร์มครับ คอนโดฟาร์มปลูกเห็ดไว้กินเองในตึกอ่ะเราเราเข้ามาดูที่ โรงเห็ดกันครับ ตัวนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้านางลม เดี๋ยวมืดมากเปิดไฟก่อน นี่ครับ ตัวนี้เชื้อเห็ดกำลังเดินเต็มที่แล้วนะครับ ก็ มีเริ่มออกมาบางก้อนละ ก็ยังไม่เยอะครับ ตัวนี้ยังไม่เยอะออกมาบางก้อน ครับ ตัวนี้เป็นเห็ด นางฟ้านะครับ ก็ได้เก็บขายไปตอนเช้า ลืมลืมถ่ายรูปก่อน ครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่สองร้อยก้อนครับ พอได้กินได้ขายพอได้แบ่งปันเนาะสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆครับ ทีนี้ก็ไปดูที่เห็ด ขอนขาวครับ เห็ดขอนขาวจะอยู่ข้างหลัง ครับเข้ามาที่ซอกด้านหลังเลยครับ ข้างหลังจะเป็นเห็ดขอนขาวนะครับ ปลูกบนพื้นที่ที่มีจำกัดครับ พื้นที่ที่มีจำกัด อ่านี่คือเห็ดขอนขาวครับ เห็ดขอนขาว ตัวนี้เก็บได้น่าจะเป็นรอบที่เจ็ดที่แปดครับขอนขาว ตัวนี้จะออกดีขาใหญ่มากครับ ดูดูขาเห็ดซะก่อนครับ ดูขาเห็ดซะก่อน เอาไปแกงใส่กับหน่อไม้หรือจะแกงเฉพาะตัวเขาเองเลยก็ได้นะครับ เห็ดขอนขาวนี่ดอก ใหญ่สมบูรณ์มากนี่ครับ ใหญ่มากเดี๋ยวแคปแคปหน้าจอไว้ก่อน เอาระบบไม่อนุญาตให้แคปเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายเอา ครับนี่คือเห็ดขอนขาวครับ ก็ เก็บรอบที่เจ็ดที่แปดวันนี้ก็น่าจะรอบที่เก้าละ ที่กำลังแตกออกมาใหม่ก็มีครับ ดูขาเขาก่อนครับขาใหญ่มาก เทียบกับอะไรดี เทียบกับฝ่ามือนี่ครับเต็มฝ่ามือเลย เด็กดอกดอกเห็ดขอนขาวครับ ขากับดอกไม่รู้ว่าใหญ่ๆกว่ากันนี่ครับขาสมบูรณ์มาก สมบูรณ์เกือบทุกตัวครับ สมบูรณ์เกือบทุกตัวนี่ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็เก็บไปแกงทำกับข้าวนะครับ เพื่อที่จะขายวัตถุดิบทุกอย่างเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติเลยครับขายแบ่งปันในยุค เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับขายถูกมากถูกจนต้องถามราคากันหลายๆรอบเลยสำหรับคนที่มาซื้อสิบบาทครับมีที่ไหน นะครับ อ่า ตัวนี้ก็กำลังจะแตกออกมา ตอนเย็นน่าจะเก็บพร้อมๆกันเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ ร่วมรับชมนะครับกับ คอนโดฟาร์มนะครับ ปลูก พืชไว้กินเองในพื้นที่ที่จำกัด ใครก็ทำได้ขอให้ คิดที่จะทำ เอาแล้วไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ข้างหลังได้ยังไงเนี่ย แตกออกก้น โอ้ย นี่ข้างหลังก็มี แล้วดันก้นมาทำไมล่ะลูก